Bitcoin เหนือกว่าทองคำ ผู้เชี่ยวชาญชี้ Bitcoin ETF มีประสิทธิภาพเหนือกว่า ETF ทองคำเพราะมีความโปร่งใสมากกว่า ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ากองทุนอย่าง Bitcoin Spot ETF ครับเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์การลงทุน ที่ได้เข้ามาทำลายการลงทุนแบบดั้งเดิมในสหรัฐอเมริกานะครับด้วยเครื่องมือการลงทุนที่มีเอกลักษณ์พร้อมคุณสมบัติที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ Bitcoin Spot ETF ครับได้สร้างคำถามใหม่ๆให้กับนักลงทุนนะครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า ETF อื่นๆนะโดยเฉพาะ ETF ทองคำหรือไม่ ซึ่งดาริน เฟนสเตนครับผู้ก่อตั้งบริษัทบล็อกเชนหลายแห่งของ Core Scientific และ BlockCap ครับก็ได้ออกมาตอบข้อสงสัยนี้ครับ โดยในระหว่างที่เฟนสเตนครับ ให้สัมภาษณ์กับทาง Cointelegraph ครับเธอได้ออกมาเปิดเผยว่า Bitcoin ETF ไม่เหมือนกับ ETF อื่นๆครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยทำงานในรูปแบบบัญชีแยกประเภท ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยจนเรียกได้ว่าเป็นระบบบัญชีที่ดีที่สุดที่มนุษยชาติเคยมีมาครับ ก็เธอชี้ว่า Bitcoin ETF พิสูจน์ผ่านเครือข่าย Bitcoin แล้วว่า Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ถืออยู่นั้นเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยมากกว่าการลงทุนใน ETF อื่นๆ เช่น ETF ทองคำซึ่งคุณไม่มีทางรู้ได้แบบเรียลไทม์เลยว่าพวกเขาถือทองคำจริงๆไหมแม้ว่าจะมีการ รับรองแล้วก็ตามนะครับเธอชี้ด้วยว่าความสามารถของเครือข่าย Bitcoin เนี่ยทำให้สามารถติดตามธุรกรรมและที่อยู่ในบัญชีของผู้ให้บริการกองทุนอย่าง Grayscale Bitcoin Trust ETF iShares Bitcoin Trust ของ BlackRock และอื่นๆได้ในทันทีครับ นอกจากนี้ครับเครือข่าย Bitcoin แตกต่างจากสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆด้วยการนำเสนอความโปร่งใสเกี่ยวกับจำนวน Bitcoin ทั้งหมดในการหมุนเวียนและจำนวนเงินที่เหลือที่ยังถูกขุดโดยมีอุปทานทั้งหมด จำกัดอยู่ที่ 21 ล้านเหรียญ คุณลักษณะที่แตกต่างนี้ไม่มีอยู่ในสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองคำนั้นจะทำได้นะครับ มีการกล่าวกันว่ามีทองคำทางกายภาพมูลค่า 11 ล้านล้านดอลลาร์บนโลกนี้ในขณะที่ผู้สนับสนุนบิตคอยน์ออกมาโต้แย้งว่าทองคำของรัฐบาลกลางทั้งหมด ไม่ได้รับการตรวจสอบโดยสาธารณะมากว่า 70 ปีแล้ว การลงทุนที่ตรวจสอบด้วยตนเองรับรองความถูกต้องด้วยตนเองพิสูจน์ปริมาณสำรองและเปิดเผยต่อสาธารณะได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เคยมีมาก่อนจนกระทั่ง Bitcoin ETF มาถึง อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าเครือข่าย Bitcoin จะให้ความโปร่งใสที่สูง แต่ก็ได้มีผู้สังเกตการณ์ในอุตสาหกรรมบางรายกังวลว่า Bitcoin ETF เนี่ยอาจไม่ได้มี Bitcoin หนุนหลังจริงนะฮะ ก็เป็นข้อสงสัยนะครับทว่านักวิเคราะห์จาก Bloomberg ETF อย่าง Eric Balchunas ก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าการถือครอง Bitcoin นั้นเป็นผลประโยชน์สูงสุดของผู้ออก ETF เพื่อที่จะทำให้มันมีพื้นฐานนะในระดับเดียวกันกับ ETF ทองคำที่มีกายภาพนั่นเองครับ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเราได้ถือจริงหรือเปล่านะครับในเรื่องของ Bitcoin ETF เนี่ย แต่อย่างน้อยครับสิ่งที่นะนักวิเคราะห์เขาพูดออกมามันก็จริงครับที่ว่า Bitcoin เนี่ยโปร่งใสกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับสามารถติดตามดูได้นะถึงที่อยู่นะของกระเป๋าต่างๆในการเก็บนะครับค่อนข้างโปร่งใสและตรวจสอบได้นั่นเองนะครับซึ่งทองคำทำไม่ได้แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆก็ทำไม่ได้ครับนี่คือสิ่งที่เถียงไม่ได้เลยจริงๆนะครับและแน่นอนว่าณวันนี้เทคโนโลยีมาถึงในจุดนี้อีก3ปี5ปี10ปีจากนี้เทคโนโลยีจะยิ่งล้ำขึ้นไปอีกครับเพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันปรับเปลี่ยนทุกวันพัฒนาทุกวันนะครับไม่มีอะไรหรอกครับที่มันหยุดนิ่งดังนั้นเนี่ยเราแค่ต้อง อยู่กับมันให้ได้และปรับตัวให้ทันเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายแล้ววันหนึ่ง Bitcoin อาจจะเป็นคำตอบของทุกคนบนโลกนี้ก็ได้ครับในเรื่องของการถือครอง นะเป็นสินทรัพย์ที่เสมือนกับทองคำในยุคก่อนนั่นเองนะครับก็ยังไงก็ติดตามข่าวสารกันได้นะฮะเรื่องราวของ Bitcoin ต่างๆเดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันทุกวันเลยฮะที่นี่ครับ BitcoinCrazy บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin เจอกัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยกันถึงอาทิตย์เลยทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยนะครับผมติดตามมาได้ที่นี่ครับ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกเพราะว่าทุกที่มีคนไทย คุณสามารถที่จะ support ช่องนี้ได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆแล้วก็เติมกำลังใจให้กันโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ที่สำคัญสามารถที่จะสมัครเป็น สมาชิกของช่องได้แค่คุณกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เลือกเปย์รายเดือนแบบไหนก็ได้นะครับ และเรามีกิจกรรมนะฮะนำรายได้ส่วนหนึ่งที่มาจากการ support ของสมาชิกทุกคนนะครับที่มากดปุ่มจอยนะครับหรือมากด thanks กดอะไรก็ตามเนี่ยนะรายได้ส่วนหนึ่ง 60% ครับจะมอบให้กับเพื่อนของเราที่มีแนวร่วมในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยนั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามเรื่องนี้นะกติกาต่างๆได้ที่รายการ What the Fact ครับไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับผมยังไงก็เจอกันได้ครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ